พรผู้สร้างสวัสดีค่ะ วันนี้ที่บ้านพรผู้สร้างจะชวนทุกๆท่านมาทำผัดบวบใส่ไข่ทานกันนะคะ ก่อนอื่นเลยเราก็จะต้องไปเก็บบวบที่อยู่ภายในสวนของบ้านพรผู้สร้างของเราก่อนค่ะ บวบในวันนี้ที่เราจะใช้เป็นบวบหอมนะคะ เด็ดสดๆออกมาจากต้นแบบนี้จะทำให้บวบของเรามีรสชาติที่หวานกลมกล่อม เหมาะกับการเอาไปทำอาหารมากๆเลยนะคะ ที่บ้านพรผู้สร้างของเราปลูกบวบไว้หลายที่เลยนะคะ โดยเฉพาะตามทางเดินต่างๆ เราจะทำซุ้มผักเลื้อย เพื่อให้ร่มเงา และยังสามารถเก็บผลไปทานได้ เรียกได้ว่าเป็นการใช้พื้นที่อย่างคุ้มค่าจริงๆค่ะ เมื่อเราเก็บบวบมาได้ตามที่ต้องการแล้ว เราก็จะนำบวบเข้าไปในครัวเพื่อทำกับข้าวกันนะคะ บวบที่ได้มาเราจะเอามาล้างทำความสะอาด จากนั้นก็ขูดเอาเปลือกภายนอกออกค่ะ ค่อยๆใช้มีดขูดเปลือกภายนอกออกไปเรื่อยๆจนสะอาด จากนั้นก็ตัดหัวและตัดท้าย เตรียมพร้อมสำหรับการนำไปหั่นเป็นชิ้นๆ เพื่อนำไปปรุงอาหารต่อไปค่ะ ขูดเปลือกของบวบกันจนเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะนำบวบไปล้างทำความสะอาดอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในครั้งนี้เราจะทำการล้างทำความสะอาดประมาณ หนึ่งถึงสอง น้ำ เพื่อล้างเศษเปลือกที่ติดอยู่ออกให้หมดค่ะ บวบที่ล้างเสร็จแล้วเราจะนำมาพักไว้ให้สะเด็ดน้ำนะคะ เรียบร้อยดีแล้วก็นำไปหั่นเป็นชิ้นๆเลยค่ะ วิธีหั่นเราจะหั่นปาดข้างแบบนี้นะคะ จะทำให้บวบมีชิ้นที่พอดีคำ ไม่หนาและไม่บางจนเกินไป เวลาเอาไปผัดก็จะได้รสชาติและสัมผัสที่ดีค่ะ ขั้นตอนต่อไปก็ตำกระเทียมพริกไทยและรากผักชี จากนั้นก็นำไปผัดในน้ำมันให้กลิ่นหอมฟุ้งไปทั่วบ้านเลยค่ะ เครื่องของเราสุกได้ที่ดีแล้วนะคะ จากนี้เราจะตอกไข่ใส่ลงไปค่ะ ค่อยๆผัดให้เข้ากันเลยนะคะ โดยเราจะนำเครื่องที่ผัดเมื่อสักครู่พักไว้ข้างกระทะก่อนค่ะ ไข่เริ่มสุกดีแล้ว เราก็จะนำเครื่องลงไปผัดด้วยนะคะ ต่อไปปรุงรสด้วยซอสปรุงรส เติมน้ำตาล โดยเราใช้เป็นน้ำตาลทรายแดงค่ะ ผัดให้เข้ากัน จากนั้นก็ใส่บวบลงไปได้เลย ค่อยๆผัดให้ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันดีนะคะ รอจนกว่าบวบจะสุก เมื่อบวบใกล้สุกดีแล้ว ก็สามารถจะชิมรสและปรุงตามใจชอบได้เลยค่ะ ผัดจนเข้ากันดีอีกครั้ง เพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กับผัดบวบใส่ไข่ของเรา เพียงเท่านี้ก็สามารถตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ แต่ที่บ้านของเราเราจะตักพักไว้ใส่ในกะละมังสแตนเลสก่อนนะคะ รอจนใกล้ถึงเวลาเราจึงมาตักใส่ถ้วย เพื่อเอาไปเสิร์ฟในสำรับกันค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ กับเมนูผัดบวบใส่ไข่ของเราในวันนี้ หวังว่าจะถูกใจทุกๆท่านนะคะ นอกจากเมนูผัดบวบใส่ไข่แล้ว วันนี้เรายังมีต้มไก่ ใส่เห็ดฟาง ลาบไก่ น้ำพริก ผัก และมีเฉาก๊วยเอาไว้ทานกันด้วยค่ะ ขอขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามรับชมพวกเราบ้านพรผู้สร้างนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ